สวัสดีครับ ต้าเอสและหวังเสี่ยวเฟยก็ได้ออกมาแถลงการผ่านทนายของคนทั้งคู่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมานี้ว่าหลังผ่านการพิจารณาอย่างจริงจังและรอบคอบแล้ว คุณหวังและคุณสุยก็ตัดสินใจว่าจะหย่ากันและได้เริ่มต้นกระบวนการทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับ ในที่สุดนักแสดงไต้หวันต้าเอสหรือสุยชีหยวนและสามีนักธุรกิจชาวจีนหวังเสี่ยวเฟยก็ประกาศแยกทางกันอย่างเป็นทางการพร้อมตกลงแบ่งสินสมรสมูลค่าเกือบพันล้านเหรียญไต้หวันครับก็ปิดตำนานรักหวานฉ่ำอันเลื่องลือครบ ยี่สิบ วันแต่งจบความสัมพันธ์อยู่กินเป็นครอบครัวกันนาน สิบ ปี ในการแถลงการหย่าของคนทั้งคู่ก็ยังมีถ้อยคำขอบคุณที่สนับสนุนทั้งคู่ถึงแม้ว่าหวังเสี่ยวเฟยกับสุยชีหยวนจะตัดสินใจเลิกรากันแต่ก็ยังเป็นเพื่อนเป็นพ่อแม่ได้ช่วยกันเลี้ยงดูสนับสนุนลูกของทั้งคู่อยู่จึงขอให้เคารพทางเลือกของทั้งสองคนด้วย สื่อไต้หวันก็รายงานว่าต้าเอสได้ยื่นฟ้องหย่าสามีศาลครอบครัวเขตไทเปตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ทั้งคู่จะดำเนินการแบ่งสินสมรสมูลค่ากว่า เก้าร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ไต้หวันหรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทหนึ่งในนั้นก็ประกอบบ้านที่ดินมูลค่า หกร้อย ล้านเหรียญไต้หวันประมาณ เจ็ดร้อยสิบ ล้านบาทสำหรับต้าเอสโรงแรมเอสในไทเปก็มูลค่า สามร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ไต้หวันก็ประมาณ สี่ร้อยสิบ ล้านบาทสำหรับตัวโรงแรมนี้เป็นของหวังเสี่ยวเฟยซึ่งเขาก็ตั้งชื่อตามชื่อในวงการของต้าเอสนั่นเองนะครับ ทั้งคู่ยังตกลงแบ่งเวลาดูแลทั้งสองคนอย่างเท่าๆกันนะครับ ต้าเอสให้สัมภาษณ์กับสื่อไต้หวัน Apple Daily ว่าสงบมากฉันหวังว่าเสี่ยวเฟยจะใช้ชีวิตอย่างดียิ่งกว่าฉันนะ ในเดือนมิถุนายนก็เคยมีข่าวว่าทั้งคู่จะหย่ากันหลังจากหวังเสี่ยวเฟยได้โพสต์ความเห็นเชิงตำหนิคนไต้หวันจากกรณีที่มีผู้ติดเชื้อจากไต้หวันบินเข้ามาที่เมืองเสียเหมินและเนื่องจากหวังเสี่ยวเฟยเป็นคนเดียวที่อยู่ในจีนส่วนตัวต้าเอสกับลูกๆก็ใช้ชีวิตที่ไทเปซึ่งในช่วงนั้นยังไม่ได้ฉีดวัคซีนหวังเสี่ยวเฟยได้แสดงความคิดเห็นเรื่องที่คนในครอบครัวเขายังไม่ได้ฉีดวัคซีนว่าช่างหน้าไม่อายต่ำชั้นเกินไปแล้ว เมื่อสื่อไต้หวันติดต่อต้าเอสเพื่อสอบถามเรื่องโพสต์ของสามีเธอกลับบอกสื่อว่ากำลังจะหย่า ภายหลังแม่กับผู้จัดการต้าเอสจึงออกมาแก้ข่าวว่าทั้งคู่ไม่ได้จะหย่ากัน และหวังเสี่ยวเฟยก็ออกมาโพสต์ขอโทษว่าด้วยความที่เป็นห่วงครอบครัวจึงได้เผลอพูดอะไรไม่ดีออกไป เพราะตั้งแต่เกิดระบาดของโควิด สิบเก้า หวังเสี่ยวเฟยและต้าเอสก็แยกกันอยู่เป็นส่วนใหญ่ ในเดือนกันยายน หวังเสี่ยวเฟยก็ได้ไปเยี่ยมภรรยาและลูกๆ แต่พอกลับมาที่จีนเมื่อเดือนตุลาคม ก็มีผู้สังเกตว่าเขาได้ลบสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับต้าเอสออกจากบัญชีโต้วอินของตัวเอง ก็เลยมีการคาดเดาว่าคงจะมีการพูดคุยเรื่องหย่าตั้งแต่เดือนกันยายนแล้ว ต้าเอสก็โด่งดังจากการรับบทซานไช่นางเอกเรื่องรักใสๆหัวใจสีดวงเวอร์ชั่นไต้หวันปี สองพันหนึ่ง ที่โด่งดังไปทั่วเอเชียในสมัยนั้นนะครับ และก็ยังเคยเป็นนักร้องดูโอวง เอ เอส โอ เอส คู่กับน้องสาวเสี่ยวเอสหรือสุยชีตี้ ต้าเอสก็ได้พบกับหวังเสี่ยวเฟยในปี สองพันสิบ ทั้งคู่ก็ได้สร้างตำนานรักหวานฉ่ำเป็นที่เลื่องลือไปทั่วจากการคบกันแค่ ยี่สิบ วัน ก็เข้าประตูวิวาห์แบบสายฟ้าแลบ โดยจัดพิธีแต่งงานหรูหราอู้ฟู่ที่ชายหาดเมืองซันย่าของมณฑลเกาะไหหลำนั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ของดาราจีนนะครับ ที่ต้องหย่าร้างกัน เพราะว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้ แม้ว่าจะมีลูกด้วยกันแล้วก็ตาม ก็ขอให้ชีวิตของคนทั้งคู่ได้เจอในทางที่ดีก็แล้วกันนะครับ